ลองนึกดูครับ ถ้าเกิดว่ามันมีวิธีการที่ชัดเจนที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น คือชีวิตเราเองนะครับ เราเกิดมาครับ มีวิธีการที่ชัดเจนที่ทำให้ชีวิตคนดีขึ้น แล้วสิ่งต่างๆดีขึ้น มันจะดีแค่ไหนกันครับ เพื่อให้พอเข้าใจนะครับ ว่าวิธีเนี่ยมันมีเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ก็มีคนที่ไปคิดค้นพัฒนาไฟฟ้าขึ้นมา ไปถึงจุดที่เราใช้ไฟฟ้าได้อย่างสะดวกสบายมาก มีคนที่ได้รับรางวัลได้รับกำไร มหาศาลร่ำรวยจากเรื่องไฟฟ้านี่แหละ เรามานึกต่อครับ เมื่อก่อนไม่มีสมาร์ทโฟนเกิดขึ้น แต่พอมีคนพัฒนาสมาร์ทโฟนเกิดขึ้น เราก็ได้รับประโยชน์หลายทางเลยนะครับ มีคนที่ทำธุรกิจได้ดีมากๆจากสมาร์ทโฟน มีคนที่ร่ำรวยมากๆจากการที่สามารถผลิตสมาร์ทโฟนได้ ผมอยากชวนพวกเราครับ มีหลายวิธีครับที่เราคิดได้ครับว่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่การที่เราเจาะไปถึงวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือการที่คนเราเนี่ยสามารถเข้าไปถึงคุณค่า หัวใจอยู่ตรงนี้ครับ อยากให้ญาติครับลองมาสนใจนิดนึงว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะไปเข้าถึงคุณค่าได้สะดวกได้ง่ายที่สุด สำคัญที่สุดก็คือการเปิดใจครับ เริ่มต้นจากการที่มาสนใจรู้ว่าทำอย่างไรนะ จากนั้นเนี่ยจะเข้าไปสู่ กระบวนการที่ได้ผลก็คือเราผ่านขั้นตอน 1 2 3 แล้วมันทำได้ผลจริงๆ ก็ขอสรุปเลยนะครับ เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มันมีหลายวิธีครับ ทุกคนต่างที่จะมีคำตอบในวิธีการของตนเองได้ ตัวผมเองเนี่ยค้นหามานาน จน ปลายเดือนพฤษภาคมครับ ผมค้นพบ สิ่งที่จะเข้าถึงคุณค่า ได้แบบได้ง่ายที่สุดขอเพียงญาติไปลองครับ คืออยากให้ญาติไปลองครับ สามารถเข้าไปดูใน YouTube แล้วเลื่อนไปดูที่วิดีโอชุดที่ 23 ชุดที่ 24 ต่อจากวิดีโอนี้แหละนะครับ แต่หัวใจสำคัญที่สุดครับ คือทุกคนเนี่ยมีความเก่ง มีของดี มีคุณค่าอยู่ในตนเองนะครับ คือทุกคนมีคุณค่าแล้วนะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวเราก็มีคุณค่า การที่ญาติครับ ไปลองนึกดูว่าคุณค่าเนี่ยมันคืออะไร ไม่แน่นะครับ ช่องทางที่ญาติจะค้นพบว่าจะไปเข้าถึงคุณค่า จะไปสัมผัสคุณค่า แล้วจะไปทวีคุณค่าเนี่ย มันมีหลายช่องทางที่อาจจะดีกว่าที่ผมจะเสนอในวิดีโอต่อๆไปก็ได้ หัวใจสำคัญที่สุดคือผมอยากขอพึ่งญาติชาวไทยครับ จึงมาบอกต่อวิดีโอนี้ทุกวันครับ การที่คนหนึ่งคนก็คือตัวผมเนี่ยไปเข้าถึงคุณค่าในช่องทางแบบของผม มันก็ดีในระดับหนึ่ง แต่การที่เราสามารถเข้าถึงคุณค่าในหลายๆช่องทางครับ การที่พวกเราสามารถนำคุณค่าจากคนเดียวนะครับที่มีคุณค่าหลายๆคนนำคุณค่ามาร่วมกัน มันคือรางวัลของชีวิตครับ อยากให้มองไปถึงจุดนั้นครับ ถึงตรงนี้ครับ อาจจะพูดไม่เก่งนะครับวิดีโอผมอาจจะไม่เร้าใจไม่ดีเท่าไหร่แต่ผมกราบครับขอให้เห็นใจผมที่บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับญาติสามารถไปพิสูจน์ได้นะครับญาติสามารถไปลองเปิดใจเปิดใจวันแรกมันไม่เท่าไหร่ครับแต่การที่เราใส่ใจเปิดใจอย่างต่อเนื่องโดยมองครับว่านี่คือชีวิตของเราเองนี่คือรางวัลชีวิตของเราเองชีวิตเราเนี่ยก็ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งมีดีมีเสียปนกันไปครับแต่การที่เราเลือกได้ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยวิธีการ คือวิธีการเนี่ยการมีวิธีการการที่เมื่อก่อนไม่มีวิธีการ แล้วมีวิธีการเกิดขึ้นพัฒนาวิธีการให้ดียิ่งขึ้นผมฝันจริงนะครับ ถึงได้บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันถ้ากราบขอร้องได้นะครับอยากจะกราบขอร้องให้ท่านเป็นอีกหนึ่งคน ที่บอกต่อวิดีโอนี้ครับวันหนึ่งเราจะตายจากโลกนี้ไปการที่ญาติไปบอกต่อวันเดียวเนี่ย มันก็แค่ครั้งเดียวแต่การที่ญาติไปบอกต่อบ่อยๆคนที่ไปใส่ใจบอกต่อบ่อยๆจริงๆจะกลายเป็นติดนิสัยการบอกต่อมันคือการเปิดโลกโดยขอพึ่งญาติอีกหลายๆคน สมมุติว่าเราบอกต่อวิดีโอไปเนี่ยให้คนไทยสมมุติว่า20 ล้านคนได้ดูวิดีโอสมมุตินะครับมีคนไทยสักประมาณหลักแสนคน ที่ไปลองเจาะเข้าถึงคุณค่ามีคนไทยหลากหลายแสนคนที่ไปดูต่อวิดีโอชุดที่23 24มันคือการไม่ยึดติดตัวตนมันคือโลกยุคใหม่ซึ่งไม่ใช่โลกยุคแย่งชิงทำสงครามแบบเดิมๆแต่มันคือการที่เราเข้าถึงคุณค่าเราร่วมเข้าถึงคุณค่า ได้หลากหลายรูปแบบวิธีการผมไม่เก่งครับแต่ความเก่งกระจายอยู่ในหมู่คนไทยแล้วถามว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นคุณค่าเหล่านั้นจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงโอกาสอยู่ในมือพวกเราทุกคนครับ ที่จะ เลือกครับเลือกบอกต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดโดยไม่คิดมากกราบขอความกรุณาด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับฝากโอกาสดีๆให้ญาติ ได้ลองร่วมพิสูจน์กัน